No,
Oh, ya. Ya. Dia pala ni ธุรกิจ Pak tu bagi ah.
Tak. Ada hijau ni. ตกงาน
ตกงาน Tara ya ตกงาน Lalu ini atas tu.
Kenapa? Aku yang bukan rezeki.
Ada ni gini dah.
Sedap ni. Ni ayam koyok ni.
<laughs>
Dah.
Jumpa dengan Ek lah. Ek kerja ada lah leng.
Berapa ribu, berapa bulan sama
ฝากเรื่อยๆแล้ว
เฮ้ยกี่แสนนะ
ฝากอะไร
กี่สิบล้านนะตอนนี้ที่มึงเป็นหนี้ไปอ่ะ
เงินฝากแล้วเนี่ย
อ๋อฝาก
มึงรู้สึกยังไงที่จอมโจรไข่มุกถูกจับ สัมภาษณ์แล้วนี่ไง
ไม่เป็นไรแหมเนาะจับแล้วก็ยังมีคนตัวแทนในพวกเราแหมเนาะ เอ๊ะ
หาที่กบดาน
แต่มันต้องเล็กๆซะเนาะ
Lalu.
Gapo?
ไอ้แล้ว
Kelak deh.
แล้วที่สั่งไว้เมื่อกี้ไก่ต้มปุ้นเนื้อเด็ดเดียวนะ
Gila kita duk lenung ke aku mari nak main asa ni.
Oh, mah biasa nak biasa lagi.
Ndak aku klik gunung ni dia buang.
Apa ni?
Cara apa mu tak cara really mu dah berat. Kelak.
แองถามจำได้ไหมที่จูอิงมันเคาะ
กูจำไม่ได้นะกูจำว่าที่ไปลักทุเรียนนะ เบียร์ตัวการมึงได้หรอโอ้เนาะ
เดี๋ยวกัน
เบียร์ไหนช่องเธอใครขึ้นวะ
ไม่ไป
ตอนนั้นเหรอ
ที่ไปหนึ่งที่ทุ่งนั่น
กูไม่ไป
Kasang.
มึงต้องเดือด
อืม
มึงกินอะไร
Gitu ya kasang.
กูจำไม่ได้ตัดเจลนี่
มาใหม่ที่เรื่องจุยมึงไม่เจหรอ
Mari awak kata gerak tu dah.
อยู่วะเนาะ
Gerak tu.
Tu ป้าเรียน
โอ้ใหญ่แล้วตอนนี้
ที่ไปลักไอ้นั่นนกกองนั้น
ไงวะ
Aduh, naik bukit berat onggo ni ni dekan yo lakon ni aduh aku kau peloi ไปนี่ที่ไปลักทุเรียนนะเอ้ใครขึ้นวะมันขึ้นดุพอรถมันโยนนี่ลงข้างล่างเอ้มันหน้าบ้านเนี่ยประตูเอ้เจ้าของมาเปิดประตูปุ๊บปุ๊บนี่เลยพี่เอาไหนโยนได้เหรอมึงได้ว้ายรถดอนนี่ตัวนี้ขึ้นนี่โอ้ก็เอาไปงูเว้ยอันเด็ตัวจะเท่าเบาะก็เอ้มึงไหนมึงเท่าเบาะก็ตัวกูตุบอ่ะอู้lari. Orang ni แบบมีรายการแปลกๆนี่แหละถือว่าแบบkitaจำความได้นี่
อืม
ไอเอกก็คนหนึ่งหน่อยเรียนงานเงี้ยก็ยกไอเอกนั่นแหละแบบเราไม่ในไอเรื่องดีๆเราไม่มีคุยเนาะมีเรื่องแบบนี้แหละเนาะเรื่องงานเงี้ยก็ยกไอเอกเรื่องกลมคืออะไรเลยครับยกไอเอกคนมาเยอะเลยเลยนะกูมาเยอะก่อน
เออเยอะแหละเออ
มาอยู่บ้านนู้น
มา